ความต่างของมดคือบทเรียนของทีมงาน ในธรรมชาติ มดดำกับมดแดง อาจดูแตกต่างกันไปทั้งรูปร่าง สีสัน และวิธีการทำงาน มดแดง ว่องไว คล่องตัว เหมือนคนที่ชอบคิดสร้างสรรค์ ลงมือทำทันที ส่วนมดดำ แม้จะเคลื่อนไหวช้ากว่า แต่ก็อดทน เป็นระบบและรอบคอบ เปรียบเสมือนคนที่ทำงานตามแผนอย่างมีแบบแผน บางครั้งเรามองว่าใครเก่งกว่าใคร ทำงานดีกว่าใคร แต่ความจริงแล้ว ทั้งมดดำและมดแดงต่างก็สำคัญ ในองค์กรก็เช่นเดียวกัน บางคนเก่งการคิด บางคนเก่งการทำ บางคนเก่งการเชื่อมโยง และบางคนคือผู้นำที่คอยประสานให้ทีมเดินไปข้างหน้า หากมีแต่คนที่เหมือนกัน งานก็คงไม่สมดุล แต่เมื่อเรานำความแตกต่างมารวมเป็นพลังเดียวกัน องค์กรก็จะเติบโตอย่างมั่นคง เพราะในโลกของมด ความแตกต่างคือพลัง ในโลกของคน ความแตกต่างก็คือคุณค่าเช่นกัน